สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบพิเศษนะครับ ข่าวด่วนเข้ามาเมื่อตะกี้นะครับอู้แอดมินเอามาบอกพ่อแม่พี่น้องให้ฟังนะนะครับกินฮอดเพิ่นหลายครับ ปาร์คฮังซอนะฮะอดีตกุนซือทีมชาติเกาหลีใต้ได้งานใหม่แล้วนะครับ ดีใจ กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อคิดฮอดอีหลีครับบ่ได้พ้อกันจักเถื่อ comeback วงการแล้วนะครับสำหรับปาร์คฮังซอนะครับหลังจากที่หมดสัญญากับการคุมทีมชาติเวียดนาม เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยทางด้าน เฮียปาร์คนะครับหรือว่าลุงปาร์คเนี่ยก็ไม่ได้คุมทีมไหนเลยนะครับ ก็พักไปเต็มๆนะครับแต่ก็มี หลายสโมสรเลยนะครับที่ยื่น ข้อเสนอให้ โค้ชปาร์คเนี่ยไปคุมทัพนะครับในย่านอาเซียนนะครับมีทั้งสโมสรในลีกสิงคโปร์ลีกมาเลเซีย อินโดนีเซียมีเวียดนามด้วยนะครับแล้วก็ สโมสรจากไทยด้วยแต่ลุงปาร์คฮังซอนะครับปัดข้อเสนอทิ้งไปทั้งหมดเลยนะครับโดยให้เหตุผลว่าอยากใช้เวลากับครอบครัวโดยการเดินทางกลับบ้านที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่ลุงปาร์คเนี่ยเข้ามาบริหารสถาบันฟุตบอลเยาวชนที่ฮานอย อ่าที่ประเทศเวียดนามนะครับโดยล่าสุดนะครับสื่อเวียดนามนะครับตีข่าวใหญ่เลยนะครับอาจารย์ปาร์คกับพ่อแม่พี่น้องก็ได้รับข้อเสนอจากทีมบักนิน เอฟ ซี นะครับ ทีมน้องใหม่ในศึกดิวิชั่นสองของเวียดนามเรียบร้อยแล้ว โดยลุงปาร์คนะครับหรือว่าอาจารย์ปาร์คเนี่ยจะเข้ารับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาอาวุโสสโมสรนะครับ และจะทำหน้าที่ในการวางแผนทิศทางอนาคตของทีมนะครับพัฒนาเยาวชนและช่วยบริหารงานจัดการให้สโมสรมีความมาตรฐานเพื่อเป็นสากลนะครับ และที่สำคัญนะครับเป็นเป้าหมายใหญ่ก็คือการพาทีมบักนิน เอฟ ซี เนี่ยเลื่อนชั้นสู่วีลีกหนึ่งให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับโอ้ ก็ถือว่าโค้ชปาร์คเนี่ยเป็น คนที่ชอบทำอะไรที่มันมีความท้าทายนะครับ อันนี้คือบัก นิมเนี่ยหรือสโมสรบักนิมเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยอยู่ดิวิชั่นสองนะครับคือมันมันท้าทายอยากให้เลื่อนชั้นนะครับ ท่านี้ว่ากันว่าสโมสรบักนินเนี่ยจะเป็นน้องใหม่ในศึกวีลีกสองเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีเงินเยอะนะครับเป็นทีมเจ้าบุญทุ่มมีเงินหนามากทีเดียวเลยทีมหนึ่งในอ่าดิวิชั่นสองของเวียดนามนะครับโดยพวกเขาเนี่ยครับทีมบักนินเนี่ยมีงบประมาณต่อปีสิบล้านเหรียญสหรัฐเลยนะครับโอ้ยคือหลายแถบพ่อแม่พี่น้องราวสามร้อยห้าสิบล้านบาทไทยนะครับซึ่งคุมทัพโดยอดีตโค้ช ซองลำงีอันนะครับ คือโงควงตรอง สองคนนะคุมพร้อมกันนะครับผู้ช่วยแล้วก็ผู้จัดการทีมได้มีการเซ็นสัญญานักเตะโปรไฟล์ดีๆเข้าสู่ทีมระดับเยาวชนนะครับ ที่เป็นเยาวชนทีมชาตินะแล้วก็ทีมชาติเวียดนามด้วยเข้ามาร่วมทัพหลายต่อหลายคนอาทิเช่นเหงียนควงทินเดาฮุยคานเหงียนมินนุนเหงียนงอกทันเหงียนฮอกเซิน โอ้โหนี่คือดาวรุ่งที่ซื้อเข้ามานะครับคือกะสร้างทีมให้ให้ยิ่งใหญ่ไปเลยนะครับ โดยสำหรับ อาจารย์ปาร์คนะครับหรือว่าปาร์คฮังซอเนี่ยตอนนี้ก็ได้เดินทางกลับบ้านเกิดเกาหลีใต้อยู่นะครับแต่ว่า ไป เจอข่าวร้ายก็คือคุณแม่เสียนะครับเดินทางไปพิธีทำศพของคุณแม่ นะครับจากนั้น นะครับก็จะกลับมา เนี่ยแหละครับมาคุมทีมหรือว่ามาเป็น ตำแหน่งที่ปรึกษานะครับอาวุโสของสโมสร บักนินนะครับอ่านยากเหลือเกินนะฮะ ก็ดีใจกับอาจารย์ปาร์คด้วยนะครับที่ได้งานใหม่นะฮะ สุดยอดอีหลีคิดฮอดอยู่ครับอาจารย์ปาร์ค เราไปต่อกันที่ข่าวนี้นะครับเปิดบทสัมภาษณ์ของเคนเนธดูกาวนะครับได้พูดถึงการตัดสินใจเลือกทีมชาตินะครับ หลังจากที่มีประเด็นก่อนหน้านี้ว่าทีมชาติไทยของเรานะครับอาจจะได้ มิดฟิลด์ตัวตัดเกมคนใหม่นะครับซึ่งมีสัญชาติไทยนะครับเป็นลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ย มีดีกรีติดทีมชาติออสเตรเลียด้วยนะครับ ก็คือเคนเนธดูกลาว โดยแฟนบอลทัพช้างศึกของเราเนี่ยฮะจับตาดู เลยทีเดียวนะครับเพราะมีข่าวนะครับอาจจะดึงตัวมาติดทีมชาติไทยในยุคของ มาซาทาดะอิจิอิ นะครับมีโอกาสเลยหลังจากที่ฟีฟ่าได้เปลี่ยนกฎใหม่นะครับก็เลยทำให้เคนเนธดูกลาวสามารถตัดสินใจเลือกที่จะเล่นให้กับทีมชาติไทยได้ นะฮะแต่ต้องรอจนถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็คือปีหน้า โดยหลังจากนั้นนะครับมีข่าวออกไปเนี่ยก็มีการเปิดบทสัมภาษณ์ ครั้งหนึ่งของเคนเนธดูกลาวซึ่งเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ถึงการตัดสินใจเลือกเล่นในเก็บทีมชาติของตัวเองนะครับ โดยต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเคนเนธดูกลาวเนี่ยเขามีอยู่สามสัญชาตินะนะครับมีสัญชาติออสเตรเลียสกอตแลนด์และไทยนะครับแต่ดูหน้าเนี่ยออกไปทางไทยหน่อยๆนะ โดยเคนเนธดูกลาวเนี่ยเขามีคุณพ่อเป็นชาวสกอตแลนด์นะครับคุณแม่เป็นชาวไทยนะครับแต่เขาเกิดที่เมืองบริสเบนประเทศออสเตรเลียนะครับเราไปฟังบทสัมภาษณ์ในอดีตกันหน่อย หลังจากที่ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับปีหน้า เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของเคนเนธดูกลาวกันหน่อยนะครับโดยเขาบอกว่า ผมเป็นชาวบริสเบนแต่เราเคยอาศัยอยู่ที่สกอตแลนด์อยู่ไม่กี่ปีรวมถึงประเทศไทยด้วย ผมไม่เคยได้รับการติดต่อมาจากสกอตแลนด์เลยแต่ถ้ามีการติดต่อมาพ่อของผมคงดีใจมากแน่นอนแต่ออสเตรเลียเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในใจของผมเคนเนธดูกราวให้สัมภาษณ์ช่วงตอนที่เล่นกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับ ท่านี้บทสัมภาษณ์ณตอนนั้นทีมชาติไทยยังอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบหกของโลกนะครับตามการจัดอันดับของ FIFA Ranking โลกแต่ตอนนี้มันโมแมนได้ครับพ่อแม่พี่น้องทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราเปลี่ยนเป็นยุคของมาซาทาดะอิชิอิโดยกำลังขึ้นสู่ท็อปหนึ่งร้อยของโลกและที่สำคัญนะครับเขาลงสนามครั้งสุดท้ายกับทีมชาติออสเตรเลียต้องย้อนกลับไปในช่วงเดือนมกราคมต้นปี สองพันยี่สิบสอง เลยเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับโดยมีสิทธิ์ไม่น้อยที่เขาจะตัดสินใจเลือกทีมชาติไทยหลังจากนี้นะฮะโอ้โห ก็พูดง่ายๆนะพูดง่ายๆ ตามภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็คือสกอตแลนด์เขาบอกเอาแล้วก็ออสเตรเลียเขาบอกเอาเขาสั่งจะติดไปแล้วฉะนั้นเหลือแค่ไทยนะครับถ้าหากอยากจะมาก็ต้องมาดูอีกทีนะไม่ใช่ว่าจะ ได้มาเล่นง่ายๆนะมาดูโค้ชด้วยมาซาทาดะอิจินั้นจะเอาหรือเปล่าล่ะครับนะฮะโมเมนต์ว่าตัวเจ้าของเลือกไทยล่ะเขาไทยสิเอาได้พอแม่พี่น้อง นะฮะ นี่คือข่าวที่ แอดมินได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้นะครับ อ่ะ เรามาติดตาม สถานการณ์ของ เจ้าหนังสือกันหน่อย เอกนิษฐ์ปัญญานะครับ หลังจากที่ปฏิเสธเล่นกับทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพนะครับเพราะต้องการเวลาในการ เล่นทีมปรีซีซั่นกับทางด้านอัวเรดไดมอนด์แล้วล่าสุดนะครับได้ลงทีมอุ่นเครื่องนะครับ เจ้าหนังสือเจ้าบุ๊กนะครับเอกนิษฐ์ปัญญาลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับอุระเรดไดมอนด์ฟอร์มสุดโหดถล่มคู่แข่งยับ เจ็ดหนึ่ง เลยทีเดียวนะครับ สโมสรอุระเรดไดมอนด์นะครับปีศาจแดงแห่งเอเชียทีมแข่งจากเจลีกญี่ปุ่นลงสนามอุ่นเครื่องส่งท้ายปรีซีซั่น เพื่อเตรียมล่าแชมป์เจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยอุ่นเครื่องนะครับ กับทางสโมสรซังงันโตสุทีมในลีกสูงสุดของเจลีกญี่ปุ่นด้วยกันที่สนามฟุตบอลคินส์ทาวน์นะฮะโดยแบ่งเป็นสาม quarter นะครับ quarter ละสี่สิบห้านาที โดยผลปรากฏว่าอัวเรดไดมอนด์ภายใต้หัวหน้าโค้ชคนใหม่ เพอร์มาติอัสออกโมนะครับโชว์ฟอร์มสุดโหดไล่ถล่มเอาชนะซังงันโทสุไปได้อย่างยับเยินเจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับอุ้ยมึงเตะบอลมึงเป่ากบเนี่ยขาดมันเป็นขี่ใส่ลวดมุนเอปีเบิดมอไม่น้องมุนว่ามันจำเขาก็ปนครับมุนมีตีแหลกเบิดพ่อแม่พี่น้อง ก็จากการทำประตูเจ็ดลูกของอุระเรดไดมอนด์มีดังนี้นะฮะ นาโอกิมาเอดะเตโกซันตานา โยชิโอโคอิซุมิ จินโซโคโรกิ โคตะยาสุอิ ไซยะนากาจิมะ โทชิกิทากาฮาชิ โอ้โหสุดๆนะครับถล่มไป เจ็ดหนึ่ง โดยเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาของเรานะครับก็ได้ลงน้อยหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องลงหน่อยหนึ่งแต่บ่บ่ได้ยิงบ่ได้แอสซิสต์ครับ ก็ยังอยู่ในช่วง pre-season ก็จบแล้วแหละนะฮะก็ต่อไปก็จะเปิด เจ ลีกแล้วนะฮะโดยอุระเรดเดมอนนะครับ สโมสรของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ย นัดแรกจะออกไปเยือนซันเฟรเช่ฮิโรชิมานะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ที่สนาม เอดิออนสเตเดียมฮิโรชิมาตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงนะฮะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางฝั่งของเจ้าบุ๊กด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ต่อมานะครับเรามาชมเอฟเฟกต์กันหน่อยหลังจากเกาหลีใต้ตกรอบไปแล้วนะครับล่าสุดซงฮึงมินนะครับออกมาโพสต์ขอโทษสุดเสียใจที่ทำให้เกาหลีใต้ตกรอบตัดเชือกในศึกเอเชียนคัพนะครับ ก็เรียกได้ว่าพลิกโผนะเทพนิยายจอแดนเล่นงานเอานะครับ โดยซงฮึงมินนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆผมขอโทษ นะครับพูดได้แค่นี้สองประโยคสตาร์ดังจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวัยสามสิบเอ็ดปีเปิดใจหลังจบเกมเราทุกคนทำได้ดีที่สุดแล้วผมเสียใจมากๆครับแต่จบเกมลงแบบนี้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ โอ้โหบอกว่าออกครับแพ้แพ้ทีมรองบ่อนนะฮะโดยสำหรับจอร์แดนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เอฟ ซี เอเชียนคัพเนี่ยเป็นครั้งแรกด้วยนะฮะรอพบคู่ชนะระหว่างอิหร่านและกาตาร์ในวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้นะครับตรงกับวันเสาร์นะครับก็จะปิดฉากอย่างสวยงามไหมสร้างเทพนิยายจอร์แดนได้หรือเปล่าต้องลุ้นกันนะจ๊ะ เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้กันหน่อยนะฮะหลังจากที่เกาหลีใต้เนี่ย ตกรอบนะครับในรอบแปดนะครับตอนนี้เนี่ย สนั่นเลยนะฮะสื่อของเกาหลีใต้ปุ๊บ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 ตีข่าวเลยว่า ต้องปลดเจอร์เก้นคลิสมันนะครับหลังจากที่ทำทีมเนี่ยกากห่วยแตกตั้งแต่รอบแรกแล้วอุ้ยแพ้ทีมระดับอาเซียนก็ยังแพ้เฮ็ดไปทั่วทีมตัวแดนนะครับแต่ล่าสุดเจอร์เก้นคลิสมันออกมาประกาศว่าเขาไม่คิดอำลากุนซือทีมชาติเกาหลีใต้นะครับเขาบอกว่ามีงานที่ต้องทำอีกเยอะแยะนะจ๊ะ กูบอกออกกูออกเสียวยังแดกประมาณนี้นะ <laughs> ล่าสุดเจอร์เก้นคลิสมันนะครับ ตำนานดาวยิงทีมชาติเยอรมนีนะบอกไม่คิดลาออกจากเก้าอี้กุนซือทีมชาติเกาหลีใต้นะครับหลังจากทำทีมตกรอบเขาไล่กันยังบอกออกเลยวะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องโดยตำนาน กองหน้าชาวเยอรมันในวัยห้าสิบสามปีเปิดใจนะครับหลังจากถูกนักข่าวถามว่าจะลาออกหรือไม่นักข่าวนี่จะก็คักเนาะ โดยเขาบอกว่าตอนนี้ผมไม่มีแผนที่จะอำลาอะไรทั้งนั้นมึงอย่าสิว่าแนวนี้ผมมีแผนที่จะวิเคราะห์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์นี้และจะไปคุยกับทางสมาคมเกาหลีใต้ว่าจะเอาอะไรกันดี อะไรที่ดีไม่ดีก็ต้องมาปรับปรุงนะจ๊ะ <laughs> เขาบอกว่าจากที่เราเห็นมันมีสิ่งดีๆมากมายนะในทัวร์นาเมนต์แบบนี้เราเป็นทีมที่กำลังเติบโตและจำเป็นจะต้องพัฒนาเพื่อไปฟุตบอลโลกหนหน้าเรามีงานที่จะต้องทำอีกเยอะส่วนในเรื่องอื่นนอกเหนือจากนี้ผมไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆนะจ๊ะโอ้โห สิรอดบ่ละครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบพิเศษนะครับแอดมินก็ขั้นแขวอยากเว่าโค้ชปาร์คกลับมาแล้วนะครับดีใจกับลุงปาร์คด้วยอาจารย์กลับมาแล้ว แต่กลับมาไม่ได้คุมทัพนะครับไปเป็นที่ปรึกษานะฮะกูเลยยอมอยากให้กลับมาคุมทีมข้างสนามวาดลวดลายเด้มักอันแอคชั่นเพิ่นขนาดพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลทันรอบพิเศษแล้วกันนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับเฮ็ด กับสุดๆแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เขาก็ยังไม่ได้กิน ก็ขอฝากด้วยในการกด Subscribe แล้วก็ติดตามไว้นะครับเพื่อได้พูดคุยเรื่องราวฟุตบอลไทยนะครับเข้ากับเป็นสายเลือดบอลไทยแหละครับพ่อแม่พี่น้องแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ